บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายวารี แสงสว ศูนย์เจ็ดหก ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักรวาเลสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมกทังสักเคกาเมจลุเปคิริสีคารตเตจันทริเกวิมันเนทิปิระเตจะคาเมตลุวนาคาเนเคหาวัตุมิเคเตภุมจยันตุเทวาชลสลวิสเมยขคันธมานาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวจนังสัทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเทนะโสทิเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเทนะโสทิเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเทนะโสทิเมหนตุสัพพทา มหากรุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเทนะมหนตุสัพพุปัทวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปรมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเทนะมหนตุสัพพุปัทวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเทนะมหนตุสัพพุปัทวา เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกตุเวหรติกัปปิลวัตุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังเคนัสสติปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุเหเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายเยนะปิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหรติกัปปิลวัตุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังเคนัสสติปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนามยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังคิกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกาคาถาปัสสยมาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปีนามะภลวาปุริโสสมัชชิตังวาปะหังปสาเลยะปสาลิตังวาปะหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันทังอัตังสุเอกมันทังทิสาโคเอกาเทวตาภควโตสันเกมังคถังอาปาสิมหาสมโยปวนัสมิเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันเกอิมังคถังอาปาสีตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังโอโน อัตโนชุกมะ กังสุสารเสวานิต เนตานิคาหินตวาอินทริยาลขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสิเกมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริหังอินทขีลังโอหะจัมมะเมชะเตจนันติสุทาวิมลาจคุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิ เยเกสิพุทธังสรณังคตาเสนะเตหมิสันติอปายาภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขอภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุธาตุสุเทวตาสนิปริตาหนติตถาคตังทัศนายภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติธรรมัทนังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตนังเอตระมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปีมยังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตนังเอตระมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปีมยังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวคายานังนานามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนัสสะสาธุกังมานะสิกโรธะสัมภาสิสเมติเอวัมปเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะสิโลกามนุกัสสามิยถาภูมาทธาติตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมหิตาปุถุสิหาวัสสลินาโลมหังสัพพิสัพพโนโอทตมนัสสะสุทาวิปัสสนาวนาวิลาภิโยปัจจสเตยตวาวันเนกาเปรวัฏเวตโตอมันทิสถาสวะเกสัทเนระเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปามะคุลุง สุตวาพุทธศาสนาเตสัมปาตุละหุยานาอมนุสานาทัศนังอเปเกนะสตามัทคงสหัสสังอัฏฐสัสลิงตตังเอเกสหัสสานะอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตามัทคงทิสาสภาบุตาอหุตัญจะสภาอภิญญายาววัคขิตวานาจักโมตาโตอมนิตยิสัทธาสาวเกสเรเตเทวกยาอภิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสทัตตาสหัสสาวยคาภุมากปิลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุภิกขุนัสมิติวนัชสหัสสาเหมาวตายขนาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุภิกขุนัสมิติวนังสาตาคิลาเตสหัสสายขนาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมธรรมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสัสสหัสสยขานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิลาติ เวสามิตาปัจจสตายขานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโลไลคาหิโกเวปุลลสานิเวสนังปิยโยนังสสหัสสังยขานังปยุรุปัสสติกุมพิโลไลคาหิโกโสปะกัสสมิติมนังปุริมันจันทิสังราชาทัตตลัสโส ปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสัพพะโวอินทมนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนาทักขินันจทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสติภุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสัพพะโวอินทมนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสัพพะโวอินทมนามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอุตตรัญจทิสังราชาคุเวโรตปัสสติ ยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสัพพะโวอินทมนามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตะโถทักขิเนนะวิรุหะโกปัจฉิเมนะวิรุปโขคุเวโรอุตตรังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุจตุโลทิสาทัทนมนาทังสุวรรณเนกปิรวัฏเวเทสัมมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวตินทุวิปุจาวิปุโตสหจันทโนจันทโนกามเสโทจากกินนุมันทุนิมันตุจาปนาโทโอปามันโยจะเอเทวสุโตจะมันตลิจิตเสโนจะคันโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัจจเสโขเตวะติมพลูสุริยวัจสาเอเจเยเยเจราชาโนคัน ทัพพาสหราชุพีโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนาอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกาคาพระราชยาอาคูปยาคาเสหยายาติภิ ยามุนาทัตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัจจิโนเอราวันโนมหานาโคสุปคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเปหายสาเตวนามัชป มัชฌปัตตาจิตลาสุปัตนาอิติเตสันนามังอภัยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิปุตโตสันนาหาหิวาจาหิอุปทวหายันตา นาคาสุปันนาสลมะมะกังสุพุทธังชิตาวชระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโลวัสสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวคสาเวปจิตติสุติติปะหาราโทนโมจีสหตตัญจะพริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนะหิตวาพริงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสเมติวนาอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสะสหเมกาเมตตาการุณากายกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัถากายาสเพนะตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสเมติวนาเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูบุรกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูบุรกิตานักขตันนิปุรกิตวาอาคูมันทวาลหกาวะสูนาวสโวเสโทสักโกปะคาปุรินโททัสเสเตทัถากายาสเพระตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันโน วันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนาอัฏฐาคุสหภูเสวาชลคิ ชลมาคีสิกขาลิวะลิทกาจโรชาจะอุมาปุภานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะเอาจัตอสุตาจะอเนสกา สุริยะรุยาอาคูอาคูวาสะเวสเนสิโนทัสเสเตทัถากายาสเพระตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนา สมนามหาสมนามานุสา มนุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหโยเทวาเยจะโลหิตาวสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทากายาสัพเพนะตาวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสุกาคลุมหาอารณาอาคูเวขนาสาสหโอทตะขยหาปามโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตหาลคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชโนโยทิสาภิวสติทัสสิเตทัสกายาสัพเพนะตาวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาทุติตายามากันทกาจยสัสสิโนตัมพิตกาลามาเชเศธาโชตินามาจะอาสวานิมลตะนิมมานาลติโนวะอาคูปอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนะตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนะตะวันนิโนอิทธิ นามันวะเยนะอาหันยุงเยจันเยสริหาชหะภาพุทธชติมะขิลังโอคาตินมะนาสวังทักขิโมคตาลานาคังจันทวาทิตาทิตังสุภพรหมาปรมัตโตจัปุตตะอิทิมโตสหัสนังกุมารโลติโสจัสโสปะกัสสมิติวันนามะสหัสพมโลกนังมหาพมพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทัสเสทะอิสราคูปัจเก ปัญเจกะสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเค มาลเสนาภิกามิปัสสะกันหาสามันทิยาเอถาคันนะหัตพันธะละเขนะพัตมัทุโว สมันตาปริวาเลธามาโวมุมุจจะโกจินังอิติตัสสะมหาเสโนกนะหาเสนังอเปสยิ ปานินาตละมหัจจสลังกตาวานะเพลวังยถาววุสโกเมโคธนยันโสสวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววัคขิตวานะจักขมาตโตอมิทิสถาสาวเกสเนเนเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาปิ นาถาภิกโว เตจะอาตปะมะกลุงสตวาพุทธศาสนังวิตาลกิหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชโยเวสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนมุทันติทหาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานาลายะปรเมสุลาสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชยชยข้าคนละตนลานิสัยนิไรเสเสนามะ เมรุราชพลนาราชีชยชยคัมภีรสมพีนาเคนธนาคีปีศาจจักเตตกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุทธาทานะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจำปาทินาคะกุละคันธกชยชยคชคนนตุลงสุกละผู้ชงสีหะพยัคฆทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณณะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยวัฒรณีตเทตะเลสัทธาสุชยชยชยธรณีสตินสัทธาชยชยมังคลาลัญญาภวะเคชยชยวรุณายเขชยชยลักเสสุรภูชเตชาชยชยพรหเมนทคนาชยชยราชาธิราสชยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัญเจกพุทธทสวัง ชยชยมเหสุโลหโลหลินเทวาชยชยพมมาสุรโขชยชยนาโควิรุฬหโก วิรูปักโขจันทิมาลวีอินโทจะเวนะเตโยจะคูเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตลัทโกอัฏฐารสะมหาเทวา สิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยลาโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทะสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชโยปีพุทธศาสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยโอโคตยมพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโน ชโยปีพุทธศาสิริมโตอายังมรัสสะยาปาปิมโตปราชโยโอโคตยมพุทธิมันเทปโมทิตาจชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปีพุทธศาสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโอโคตยมพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปีพุทธศาสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปีพุทธศาสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสิริมโตอายัง มาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชย ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชา วิชโยโหหิชยสุชยมังคาเลอปาราชิปตะปลังเกสีเสปัทวิปุคเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกวาวะกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินิกตวานะละพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐ ลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหนทะสหสเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาตถาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสานัง ศาสนัง ยากาจิพัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัฏฐวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหังเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถียังวิหารติเชตวะเนอนาคปินทิกัสสะอาลเมตันตละโคภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติ พระทันเตติเตภิกขุภควะโตปัจจสุโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวะสาธาตุธรรมันติจตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทเสสีปัญจเปติปทาเปติวิวาลติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวะสาธาตุธรรมันติจตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเสเสสีปัญญาเปติปถะเพติวะวิหรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปาทา วาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวะสาธาตุธรรมันติสตาธรรมนิยามตาสัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเสเสสีปัญญาเปติปถะ เปติวยุหรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อินทมโว อินทมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ อติตังนานวะคามเมยะนาปฏิตังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาทิตังปะหินันตังอปาตนะจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจายุนธรรมตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังโอปังตังวิธามนุภโรเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวกิจจามัตตปังโกจัญญามรณังสุเบความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครรู้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมัตตมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังสังเวพเทกระโตติสันโตจิกเตมุนิติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมายาลิตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมอนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ชุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงขลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังโวปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจามะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมะลิสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถาสังโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกินสีกุศลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาลทาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุนักขัตตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโว นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควายาเทวตาสันติวิหารวาสินิตุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงทาธรรมะทาเนนะภวันตุบุชิตาสติกโลเตทาวิหารมัทะเลเถราจมกานวกาจภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะละพุชาเยปิจอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิญเตสัพเพปิทุกัสสะกโลนตุสังขยังธาตุสีลังสตังธัมโมธรรมัทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมาควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัปปะปุเนยามะธเมระยะปะเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวนฉันโทกาเลเทโวปสตุวุฒิภาวายะสตานังสมิทังเมเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังละขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังละขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโสนตุสัพเพปิพานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันจันตุเทวตาคตา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสัพ โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ